อ๋อแย่แล้วบ๊อบแย่แล้วบ๊อบอ๋อ
ฮะ ว่าไงเรากำลังเติมน้ำมันอยู่เลย
เกิดเหตุด่วนแล้วอ่ะตอนเนี้ย God of ROADKILL อ่ะออกมาอาละวาดอีกแล้วอ่ะ
ฮะกอบออดรถคิวออกอาละวาดเป็นไปไม่ได้ที่นี่มันต้องไม่มีปีศาจสิ
มันมีอ่ะมันมีทั้ง SCP แล้วก็ TREVOR HENDERSON หมดเลยของสัตว์ประหลาดเนี่ย
อ๋อมีทั้ง SCP แล้วก็ตัวเฮเลอร์เอนเดอร์สันเลยเหรอเนี่ยตายแล้วว้ายไม่จริงไม่จร
แล้วถนนเส้นนี้เนี่ยไอตัว
ิง
God of ROADKILL เนี่ยมันออกอาละวาดแบบว่ามาบ่อยมากๆครั้งนี้เราต้องจับมันให้ได้ครั้งที่แล้วเราพลาดอ่ะครั้งนี้แหละเราต้องรีบแล้วบ๊อบขับรถเร็ว
ใช่ใช่ใช่เราต้องรีบแล้วเราต้องขับรถแล้วนี่ขึ้นมาเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไปเลยรู้สึกว่ามันอยู่ทางขวานะทางขวา
เย้ไปแล้วนะ อืม อือ
ตอนนี้น้ำมันพร้อมใช่ไหมบ๊อบอาวุธพร้อมเนาะ
คันเนี้ยน้ำมันเต็มถังเลยแล้วก็มีกระสุนมีอะไรพวกนี้พร้อมไปหมดเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ่าครั้งนี้แหละเราต้องจับ God of ROADKILL ให้ได้
ใช่ใช่ใช่ครั้งเนี้ยเราต้องจับมันให้ได้เลยไปเลยนี่เน่นี่เน่
โอ้ยเจ้าบ๊อบเป็นไงบ้างเนี่ย
นั่นไงนั่นไงเจ้าต่อตอร์ปิโดมันอยู่ข้างหน้าตรงนั้นไงเห็นไหมอะนั่นน่ะ
โอ้นั่นมัน God of ROADKILL มันขวางถนนจริงๆด้วยถึงว่าล่ะหายไปหลายคันมากเลยอ่ะตอนเนี้ยมันหายไปทั้งหมดห้าคันเลยอ่ะถนนเส้นนี้อ่ะเจ้าบ๊อบ
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ใช่ใช่ดูสิดูดูมันขวางถนนเนี่ยเราต้องทำอะไรสักอย่างนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
พวกเราคือฮีโร่เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดมันยิงมันเลย
ใช่ใช่ใช่เราต้องกำจัดมันยิงมันเลยนี่เน่นี่เน่อ่า
ปัง โอ้โอ้ โอ้โอ้
อ่ามาดูดิดูดูดูมันทำรถเรามันพังรถเราไม่
โอ้รถเรารถเราว้า ว้า วรถเรา ไม่
ยังผ่อนไม่หมดเลยไม่
<laughs> บ๊อบ
ไม่อ่ะ
ยิงมันยิงมันจะหนี
นี่แน่ยิงมันนี่แน่มันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วนั่นนะดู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 นี่แน่ยิงมันยิงมัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บล้อของฉันล้อล้อฉันล้อฉัน
นี่แน่ นี่แน่ นะ ล้อล้อฉันล้ออ่า แม็กแม็กฉันไม่
ไม่เก็บล้อก่อนเดี๋ยวค่อยตามมันไปมันหนีไปแล้ว
ไม่ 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 ตายแล้วนะไหนดูนี่มันจะตกเอวแล้วมันจะตกเอวแล้ว
มันจะตกเหวแล้วมันจะตกเหวแล้ว ล้อฉัน ตามเก็บเร็ว เร็วตามเก็บตามเก็บ
ไปตามไปเก็บมันเร็วอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ๊อบมันหนีไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันหนีไปแล้วเราต้องไปตามจับมันนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ก็บ๊อบบ้ามัวแต่ห่วงล้อรถเนี่ยมันเลยหายไปเลยอ่ะ
เอ้า บ๊อบก็ต้องห่วงล้อสี่ล้อข้างเป็นแสนเลยนะเนี่ยบ๊อบแต่งมากับมือเลยเข้าใจไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเข้าใจแล้วงั้นเอางี้เราอะไปตาม God of ROADKILL ที่เมืองกันมะมันอาจจะเข้าไปในเมืองก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะเข้าไปป่วนในเมืองก็ได้นะไอ้เจ้าเนี่ย
เราไปเร็วเพราะเราเป็นฮีโร่ ว้
ชีเราเป็นฮีโร่เย่แต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไร
รถเราก็โดนพังไปแล้วแล้วเราจะไปกันยังไงล่ะ
พวกเราก็เดินไปสิว้า
โอ
ว้ปา
เดินไปเลยไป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 
อ๋อนั่นไง มันอยู่นั่น
เอ๊ะ
เร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใช่ใช่มันกำใช่ใช่ไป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 มันกำลังพังบ้านไม่ยิงนี่ไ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 ง
ว้าวไป ถอย นี่นี่นี่ โหมันเข้ามาในเมืองแล้ว เมืองเรากำลังจะพังพินาศ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ว้ายว้า
มันไม่มันพังตึกแล้วด้วยนี่ไงหยุดจ้าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นี่ไงโอ้
วตึก โอ้ นี่นี่นี่ ว้าว
นี่ไงนี่ไง
นี่ทำไมปืนมันแรงจังนี่นี่
นี่ ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงมันคว่ำแล้วจมน้ำหน้านี่ไงยิงมันยิงมันนี่นี่นี่
เฮ้ยมันคว่ำแล้ว ยิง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 
นี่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 
เราต้องยึดทรัพย์สินนี้แล้วมาเป็นของเรา
ใช่ใช่ใช่เพื่อล้อแม็กของเรานี่ไงยิงมันยิงมันหาอะไรเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไม่ เพื่อเราจะได้ไปเล่นต่อ
ใช่ใช่ใช่เราจะได้ไปเล่นต่อใช่ใช่ใช่
นี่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 
นี่เราต้องยิงมันเราต้องจัดการมันนี่ไง
เออบ๊อบจะทำลายมันจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดเราต้องทำลายมันนะมันคือทรัพย์สินที่ทำลายเมืองเข้าใจไหม
เออแต่ว่านะฉันว่ามันใช้ประโยชน์ได้อยู่ว่ะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย
มันไม่ได้เจ้าต่อตอร์ปิโดถ้าเกิดว่าคนร้ายเอาไปเนี่ยเขาก็จะพังเมืองเราเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายมัน
แต่เราว่าเอามันเป็นอาวุธได้นะเนี่ย
เอามันเป็นอาวุธนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดคือเราอะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะเราผดุงความยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องทำลายมันเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
เออก็ได้ทำลายก็ทำลาย
ใช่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 แล้วเราต้องทำลายมันนี่เดี๋ยวดูนะเอามันไปที่เครื่องบดนี่แน่
เอาเลยปุ๊บอุ้ยไม่พัง
นี่ นี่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 เออมันไม่พังอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดดูดิโอ้โหมันเริ่มพังแล้วนี่แน่นี่แน
โอ้ เดี๋ย่วนี่มันอะไรเนี่ย
มันเริ่มพังแล้ว
มาบ๊อบเดี๋ยวฉันจัดการให้อืด
นี่จัดการมันเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
บ๊อบออกมาก่อนสิ
ได้เลยนี่บ๊อบออกมาแล้วเดี๋ยวเอ้ยรอแป๊บนึงเจ้าต่อตอร์ปิโดรอแป๊บนึงนี่จัดการมันเลยนี่แน่
ตูม
นี่แน่จัดการมันเลยพังมันพังมันนี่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 
ช่วยยิงหน่อย กลับเข้าไปกลับเข้าไปต้องทำลาย
นี่แน่ กลับเข้าไปนี่แน่นี่นี
ว้า วเรียบร้อย
่
ด
เรียบีร้อยนี่แน่เราทำลายมันแล้วนี่นี่นี่นี
ไหน่ดูใบหน้ามันสินี่แหละโฉมหน้าฆาตกรที่มันฆ่าคนไปห้าคนเลยอ่ะเออ
เห็นไหม ใช่แล้วมันฆ่าคนไปตั้งห้าคนเลย นี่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 เจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรบ๊อบ
นายลองหันไปทางนู้นสิมันมาแล้วมันมาแล้วนั่นน่ะเห็นไหมมา
ว้าว้าไป ไป
มันมาแล้วมันมาไม่ไม่
ไป โอ้ยิงยิงมันได้ไหมกระสุนหมด
ยิงมันยิงยิงยิง
กระสุนหมด
มันมาล้างแค้นให้เพื่อนมันมาล้างแค้นให้เพื่อนเจ้าต่อตอร์ปิโดนายไม่มีกระสุนสักอันเลยหรือไงเรามีแต่ปืนพกเนี่ยดูดิอ่า
ใจใจ ถอยก่อนถอยกันก่อนพวกเรา
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่าช่วยด้วยช่วยด้วยไม่
เดี๋ยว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 ถอยกันก่อนไป
ไม่ ไหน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 
ถอยก่อนถอยก่อน ว้ารถไฟว้า
ไหนไหน วิ่งวิ่งวิ่งไม่รถไฟรถไฟมา
โว้ โห
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดเอ้ยไปเหนื่อยเหนื่อย
เกือบเป็นแล้ว เราต้องหลบก่อนตอนนี้ฉันต้องไปเก็บกระสุนก่อนล่ะตอนนี้กระสุนไม่มีเลยเนี่ย
แล้วนายจะไปเก็บที่ไหนอะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เดี๋ยวหาตามข้างทางไม่เคยดูหนังซอมบี้หรออุ้ยนั่นไงมันอยู่หลังเองอะ
เออใช่ใช่ใช่เฮ้ยมันยังไม่เป็นอะไรอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้บอเพิ่งบอมันไปแล้วนะเนี่ย
ถอยเร็ว ไปเลยบ๊อบรถตำรวจของเราแข็งแกร่งมากๆรับรอง God of ROADKILL ไม่มีทางสู้ได้แน่รถพวกเราแข็งแกร่งมาก
ใช่เลย
ชนมันเลย
ใช่แล้วชนมันเลยนี่แน่
โจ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 
นี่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 อ่าไปแล้วนะชนมันแล้วปิ้ว
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ ว้าว
อ่ารถความรถความ
โอ้ ไม่
ไม่
บ๊อบ
รถความอ่ารถความเลยเนี่ยดูด
แย่แล้ว มันจะลุกขึ้นีมามันจะลุกขึ้นมาเร็วๆ
ไอ้ทำยังไงดีอะเจ้าต่อตอร์ปิโดเราพลิกรถไม่ได้อ่ะ ลงมาแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดนู่นนู่นข้างหลังข้างหลังเจ้าต่อตอร์ปิโดมันมาแล้วไม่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 อ่าหนีเร็วหนีเร็วไม
ว้า ว้าโอ้ ไม่ หนีแล้ว โอ้โห มันยิง่แล้วมันเริ่มโจมตีแล้ว นี่นี่แหละ
ใช่ใช่มันเริ่มโจมตีแล้วมันเริ่มโจมตีแล้วเลยปิ้วปิ้วปิ้วนี่นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเราว่าปืนพวกเราอ่ะสู้มันไม่ได้หรอกปืนพวกเรามันปืนสั้นเนี่ยยิงมันไม่เข้าเลยเนี่ยดูสิเนี่ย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 
นี่นี่แหละนี่ยิงมันยิงมัน เออก็จริงของนายนะเราต้องทำไงอ่ะว้าวว้าวว้าว
เราต้องไปที่คลังอาวุธเราต้องไปที่คลังอาวุธด่วนๆเลยไปไปไป
นี่แหละยิงยิง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่ยิงมันยิงมันยิงมัน
อุ๊ยโดนหัว <laughs> หันหลัง
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดนายทำอะไรกับหัวเราวะ
อ้า ไปบอ
เป็นไปไม่ได้ที่นี่มันต้องไม่มีปีศาจสิบ๊อบก็ต้องห่วงล้อสิล้อข้างเป็นแสบเราจะต้องทำลายมันเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม มันยังไม่เป็นอะไรอีกเหรอเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้บ๊อบเพิ่งบอมมันไปแล้วนะเนี่ย
ถอยเร็ว
กับหัวเราว่า
ไป บอ แก แกหน่อยนี่นี่นี่ยิงล้อยิงล้อยิง ตายซะแกแค้นให้บ๊อบนี่ อุ๊ยความแล้ว <laughs> แกแค้นนี่ต้องแก้แค้นให้บ๊อบ
เจ้าต่อตอร์ปิโดเรามาแล้วเรามาแล้วถอยไป
อ้าว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ว้า
นี่แน่
ว
นี่ นี่ไงอะไรเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
บ๊อบ เอ้า เมื่อกี้สลบไปเหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้เราสลบไปแล้วเราก็ฟื้นขึ้นมาใช่ไหมเราก็วิ่งไปเอาอาวุธมาเลยมาจัดการมันเลยเนี่ยนี่ไง
จะรู้ว่าฉันจะเสียเพื่อนอย่างเองไปแล้วอ่ะบ๊อบไม่นะ
เฮ้ยเราอะเก่งยิ่งกว่าบูธบินดิสอีกเก่งมากเลยนี่ไง
โอ้ เนี่ยเดี๋ยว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 บ๊อบเดี๋ยวบ้านพัง เอาละครับ นี่คือศึกดวลระหว่าง God of ROADKILL กับ God of ROADKILL นะครับ ไม่รู้จะพูดระหว่างทำไม <laughs> โอเคมา ลุยกันเลยสามตัวโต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  พร้อมแล้วอืดอืดใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน อะจึงจึงโอ้โห เด้ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับ Brick Rigs นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ต่อต่อวิดีโอด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันถ้าชอบคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บาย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 